ค่าปุ๋ยนี่ก็ปีละกี่ตันคะ
ค่าปุ๋ย มันก็ไม่แน่นะ
ตีว่าปีละกี่ร้อยกระสอบอะค่ะ
ไม่ถึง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 
อ๋อประมาณอย่างปีผ่านมา
ไม่มาก ก็ประมาณสัก20กระสอบ
20กระสอบ
ตันหนึ่งสอบตันหนึ่งอ่ะ
ตันหนึ่ง ที่ว่าใส่4,000ต้นเนี่ยนะ
ใช่
อ๋อ แสดงว่าก็ใช้ไม่เยอะเนาะ
ไม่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  ไม่เยอะครับ
นอกจากอันนี้ก็มีค่าให้น้ำ
ใช่น้ำเนี่ย
ค่าระบบน้ำก็คือเป็นค่าไฟ
ใช่
ระบบน้ำเก็บก็เก็บเองเนาะเก็บเอง
เก็บเอง
แปรรูปทำอะไรเองมันก็จะมีตัดหญ้าบ้างมีตัดหญ้าน้ำมันตัดหญ้าค่าน้ำมัน
ทำเอง ตัดหญ้าค่าน้ำมัน ตัดเอง
ค่ะ
เพราะว่ามันอยู่ในร่องน้ำมันไม่ค่อย
ปีหนึ่งจะหมดเยอะไหมคะต้นทุนตกไป
โอ้
กี่
ก็หลายหมื่นอยู่
อย่างถ้า4,000ต้นนี้ถึง30,000ไหมคะ
ถึงฮะ ก็ถึง
ถึง
2-3 หมื่นอยู่
ของ30,000เพราะว่ามันจะเป็นค่าน้ำมันค่าตัดหญ้าค่าให้น้ำค่าดูแล
ค่าใช้จ่าย ใช่ค่าดูแลเรา
บางครั้งก็จ้างเก็บด้วย
ใช่
อืมอืม
บางครั้งบางครั้งถ้าไม่ทันจริงๆเราก็ต้องได้จ้าง
อืมอืม อืม
แต่มันไม่คุ้ม
ปีหนึ่งได้กาแฟกี่ตันคะทั้งหมดเนี่ยค่ะ
แต่
มันไม่ได้นะอาราบิก้าถ้าให้พี่เป็นคนตอบให้พี่เป็นคนตอบเพราะว่าอาราบิก้าเนี่ยสูงสุดในของพี่นี่บอกตรงๆเลย
อืม อาราบิก้า อืม
4,000 ต้นเนี่ยค่ะได้กี่
ว่า อย่างได้มากที่สุดนะก็แค่ครึ่งตัน ถ้าโรบัสต้าน่ะได้เยอะ
ใช่
เป็นสารแล้วใช่ไหมคะคือสี
เป็นกะลา
กะลา
เป็นสาร
เป็นกะลา
กะลา
กะลาจากกะลา
ครึ่งตันนี่คือสูงสุด
จากกะลาไปเป็นสารได้กี่ตันคะโอ้ได้กี่กิโล
มันก็ไม่ค่อยลดเท่าไหร่หรอกค่ะเพราะว่า
จะเหลือ อืม
มันไม่ได้หนักมันไม่ได้หนักที่กะ
ตีว่า 500 กิโลต่อปี
ค่ะค่ะประมาณนั้น
ประมาณนี้ประมาณนี้ใช่ใช่
อ๋อสารก็ประมาณนี้
จะทำเพื่อบริโภคเพื่อเราทำไว้ดื่มแล้วมีกาแฟดีๆ
อืม
ถ้าการเก็บด้วยไง
รสชาติดีๆกินได้ก็โอเค
อืม
ทำไว้เพื่อเปิดร้านกาแฟสดว่ามี
เราไม่ไหวเราก็ปล่อยทิ้ง
อ๋อเราไม่ได้เก็บเอาหมด
ความแตกต่างโอเคใช่
ใช่ พูดอย่างนี้
แล้วแล้วเราเก็บไว้นี่เรามีคนมาซื้อสารเราไหมคะ
โอ้ยเยอะแต่ว่าพี่ไม่ขาย
อ๋อแต่ถ้าขายนี่เคยขายกิโลเท่าไหร่คะถ้าขาย
<laughs>
กิโล
พี่ขายที่350เกณฑ์ออร์แกนิกค่ะ
350 คือยังไม่ได้คั่วเนาะ
ยัง
อย่า
แต่ถ้าคั่วนี่พี่ขายกิโลละ1,000แต่
อ๋อ
กะลา
ว่า
อืม
มันยังแบบว่าตอนนี้พี่งดคั่วอยู่
พันขึ้นอ่ะ
พันขึ้นอืมอืมอืม
เพราะว่าไม่มีเวลาค่ะ
ก็ยังไม่มีให้อีก
อืม
ยังไม่มี
อืมอืมอืม
ยังไม่มีให้อีก
ยังบ่มเนี่ย
ก็สั่งกัน
อ๋อเพราะว่ามันเป็นอาราบิก้าไงอืม
สั่งเยอะอยู่ค่ะเพราะว่ามันเป็นคุณค่าของการทำยากคำว่าการทำมือทุกขั้นตอนทุกเมล็ดเนี่ย
อืมอืม แล้วก็ทำ
ยากมากค่ะ
เหมือนเราทำได้ไม่เยอะด้วยเนาะอืม
1,000 พี่ก็ยังว่าไม่คุ้มอยู่ค่ะ
อืม
ไม่
1,000
อืมอืม
เหนื่อย
พี่ก็ยังว่าไม่คุ้มอยู่ตอนนี้ก็เลยกักๆไว้สำหรับบริโภคตัวเอง
อืมอืม
ก็คิดว่า
แล้วก็เอาไว้ให้มาชิกที่ชานชาลาดงแค่น้ำ
เราเก็บไม่หมด ก็ถือว่างั้น
อืมอืมอืมค่ะ
อย่างเงี้ยแต่ต่อไปก็จะได้แบ่งขายเพราะว่าถ้ามันเยอะแล้วเราก็แบ่งคั่วขายออกให้
อืมอืม
เพื่อนๆได้ชิมบ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นงวดๆค่ะตอนนี้ที่
อืมค่ะค่ะ ค่ะ
ต้อง คล้ายๆกับว่าต้องคั่วให้กันอยู่ก็ยัง
อืม
มีหลายเจ้าอยู่
ตอนนี้ที่ทำกาแฟมาถึงตอนนี้พอใจหรือยังคะเนี่ยได้อย่างเงี้ยคือพอใจหรือยัง
พอใจค่ะพอใจพอใจละ
ไม่อยากไป
พอใจ
อีกแล้วพอแล้ว
พอแล้
พอแล้ว
ว พอแล้วทำสิ่งดีๆให้ตัวเองนี่ถือว่าสุดยอดแล้ว
ไม่อยากไป ต่อไปอีกไม่ไป
ไปถึงดวงดาว
ไม่ไปแล้วใช่ไหมคะ
ไม่แล้วค่ะ
พอใจแล้วอืม
นอกจากว่าคนอื่นจะนำสิ่งดีๆไปต่อยอด
คนนี้ก็บอก <chuckles> คนนี้ก็บอกพอแล้ว คนนี้ก็บอกพอแล้วคนนี้ก็บอกพอแล้ว
นำสิ่งดีๆหากาแฟดีๆไปปลูก
อ่า
ไปทำเพื่ออยู่เพื่อกิน
อืม
เพื่อทำร้านกาแฟสด
อ่า
หรือไปเป็นความรู้เพื่อที่จะว่าเราทำกินได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าอ่า
ก็โอเค ยินดีให้ความรู้และแนะนำว่าก็ได้แบบนี้แหละ
อืมอืม
อยู่แบบนี้แหละ
อืม
พอใจในจุดนี้ก็คือพอใจที่สุดแล้วว่าเราทำได้
อืมอืม
ดีที่สุดแล้วสำหรับตัวเอง
เราไม่ได้อยากไปอีกเนาะเราก็เหมือนกับเราถ้าใครสนใจก็มา
พอเพียงค่ะพอเพียงค่ะ
เราก็ยินดีแลกเปลี่ยนอะไรเงี้ย
ค่ะยินดีแลกเปลี่ยน ยินดีแนะนำ
อ่า อ่า
ตามความเป็นจริงตามประสบการณ์จริงที่เราทำมาค่ะโดยได้ไม่ได้คาดหวังว่า
ที่เราเคยเจอจริงๆอ๋อค่ะ
คุณต้องมาซื้อฉันไปปลูก คุณต้องมาซื้อกาแฟคั่วฉัน คุณต้องมาชานชลาดง
อ่า
ไม่ใช่ค่ะ
อืมอืม
ตรงนั้นน่ะ ก็แล้วแต่ เพราะว่าเราอาจจะไม่มีให้ตรงนั้น เพราะว่าเราไม่มีกำลังพอ
อืม
อายุเราก็มากแล้ว แล้วก็พอใจในผลงานของตัวเอง
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็อยู่อย่างมีความสุข
อืม
ก็ยินดีแนะนำ แล้วก็ยินดีที่จะแบบว่ามีอะไรก็แบ่งปันกันได้ค่ะ
อะไรที่กับทาที่กาแฟให้กับเราคะ
ก็สิ่งดีๆ เพราะว่าตัวเองคำว่ากาแฟเนาะ
มันให้อะไรกับเรา
เป็นอะไรที่ ประโยชน์ของเขาเยอะใน
อืม
เรื่องของกาแฟเนี่ย ทุกคนที่เป็นคอกาแฟเขาก็จะรู้ว่าประโยชน์ของกาแฟมีอะไรบ้าง มหาศาล
อืม
แล้วเราต้องทำ กาแฟดีๆ ให้ตัวเองเนี่ย มันมีความรู้สึกว่า เราได้ทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองเนี่ยมันภูมิใจค่ะ มันหากินไม่ได้
อืม
สักกาแฟสักแก้วนึงเนี่ยอ้าวในนั้นน่ะ เขาทำมายังไง ความเป็นมายังไง ขั้นตอนเขาเป็นยังไงเราไม่รู้เราไม่เห็น แต่ถ้าเราทำด้วยมือของเราทุกขั้นตอนทุกเมล็ดเนี่ย เราจะมีความรู้สึกมั่นใจและพอ
อืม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 
ใจในผลงานของตัวเอง ว่ามันเป็นคุณภาพชีวิตที่เราสร้างด้วยมือตัวเอง
อืม
มันเป็นผลงานที่แบบว่า
เหมือนเรากับกาแฟนี่มา
เราทำได้ ค่ะ
ลงตัวกับ
ค่ะใช่
ณตอนนี้เลยตอนนี้พอดีแล้วอืม
ค่ะใช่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 มันพอดีแล้วสำหรับวัยพักผ่อนสำหรับวัยที่ว่า
อืม
ทำอะไรดีๆให้ตัวเองบ้าง มันเป็นกำไรชีวิตนะ ลองดูซิเราเป็นคนชอบกาแฟชอบดื่มกาแฟ
อืม
มันไกลตัวขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
มันไกลตัวขนาดที่ว่าเราทำกินไม่ได้เหรอ ข้าวน่ะ มันทำยากกว่ากาแฟเขาทำไมทำกินได้ใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
กาแฟน่ะ มันเม็ดออกเบ้อเร่อแล้วทำไมทำกินไม่ได้ แต่ตรงนี้มาถึงจุดที่ว่าเราทำได้ด้วยมือตัวเองทุกขั้นตอนเนี่ย มันเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นความลงตัวที่สุดแล้วค่ะ
อืมพอใจแล้วเนาะ
ค่ะ พอใจแล้ว
สุดยอดมากนะคะ